สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GOLD Tonight by MTS Gold วันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำให้เราฟังกันครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เพื่อนนักลงทุนของ MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ เอ่อ สำหรับวันนี้ ในเชิงของตลาดทองคำต้องบอกว่า ค่อนข้างเงียบเหงา ราคานั้นเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบมาก ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เท่านั้นเอง ตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วง สี่ วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย จันทร์ถึงพฤหัสเราจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำขึ้น ไปชนด้านบนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็กลับตกลงมาบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองครั้ง แต่ทุกครั้งก็สามารถติดกลับขึ้นมาได้เหมือนกัน หลายครั้งทำให้นักลงทุน สับสนหรือหลายครั้งทำให้นักลงทุนบางส่วนต้องทำการคัดลอสออกไปบ้าง เพราะว่ามีความกังวลเหมือนกันว่าจะลงไปเลยหลายครั้งก็เหมือนจะขึ้นมาเลยเหมือนกัน แต่ในที่สุด ราคาก็ค่อนข้าง ทรงตัวอยู่บริเวณเดิม ในกรอบตามที่ผมเรียนแล้ว โดยภาพรวมเห็นได้ว่า ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาออกมา โดยภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อย่างเมื่อวาน Unemployment Claim ออกมาคนว่างงานน้อยลงเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เค จากเดิมที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เค Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ ก็ ออกมาดีขึ้น แต่สิ่งที่ตลาดกังวลก็เกี่ยวกับเรื่องของ Government Shutdown ของสหรัฐอเมริกาที่เริ่มเข้าสู่เดือนที่สองแล้วนะครับ เรียกว่าชัตดาวน์กันมาตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม จนถึงปัจจุบันยังไม่ยอมซึ่งกันและกัน ทำให้คนอเมริกันมากกว่า แปดแสน คนนั้น ไม่มีทางทำชั่วคราว หรือทำงานแล้วไม่ได้รับเงินเดือนอะไรทำนองนี้ ซึ่งก็ เป็นภาวะที่ เอ่อ เรียกว่า การเมืองมาปนกับเรื่องของ ตัวเลขทางเศรษฐกิจบ้างซึ่งน่าจะกระทบ กับตัวเลขเศรษฐกิจในเดือนหน้า สิ่งที่ เราวิเคราะห์ในราคาทองคำทางด้านเทคนิคจะเห็นได้ว่า ภาพในระยะสั้นนั้นเนี่ย ในเชิงของ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้น ในช่วงระยะสั้นเราจึงแนะนำให้เป็น wait and see อย่างไรก็ตามปัจจัยที่ สำคัญณขณะนี้เราคิดว่า ราคาทางด้านเทคนิคนั้น กำลังฟอร์มตัว เหมือนกับการที่จะพยายามเบรกขึ้น หลายครั้ง pattern คล้ายๆเป็น ascending triangle แต่หลายครั้งก็ pattern ก็ถูกลบลงไป บางครั้ง pattern ก็มีลักษณะ bullish divergence ในกราฟรายชั่วโมง แต่เสร็จแล้วก็ ถูกลบไปอีกเหมือนกันหมายความว่า ความผันผวนไม่แน่นอนของ ราคายังคงมีอยู่ครับ ซึ่งผมคาดว่า ความผันผวนแบบนี้จะเริ่มหมดไป ในวัน จันทร์ที่จะถึง เหตุผลหลักก็คือการที่ ราคาเริ่มฟอร์มตัวเข้าสู่ มาตรฐาน และเริ่มเข้าสู่ปลายของสามเหลี่ยม อาจจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็ได้หรือจะเป็น ascending triangle ก็แล้วแต่คนมอง หมายความว่าราคาน่าจะเริ่มบีบแคบลงมาเรื่อยๆเหมือนอย่างวันนี้นะครับ เริ่มไปไหนไม่ได้ไกลแล้ว ในลักษณะแบบนี้ในเชิงเทคนิคเรามองว่า จะเกิดภาวะ explosion หรือสภาวะที่ ระเบิดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ได้ทั้งขาขึ้นและขาลงแต่ว่าในเชิงที่ ผมเองวิเคราะห์ผมมองว่าโอกาสที่จะ ระเบิดขึ้นน่าจะมีสูงกว่า น่าจะมีสูงกว่า นะครับฉะนั้นอย่างไรก็ตามตรงนี้เป็นจุดที่ คงจะต้องติดตามใกล้ชิดกัน มากๆในช่วงนี้นะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้วก็คืนนี้น่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งที่เงียบเหงาเพราะตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญไม่มี หลักเกณฑ์ก็คือตาม ภาวะ government shutdown ไปก่อน ในเชิงของการลงทุน MTS เราก็คาดหวังว่าอยากให้นักลงทุน พยายามแปลงสภาพ มาเป็นลงทุนในรูปของ ยู เอส Dollar Term เพราะเรียกว่าการลงทุนในลักษณะซื้อทองคำแท่งเก็บนั้น ไม่ ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ เพราะว่าราคาไม่ไปไหนเนื่องจากเงินบาทที่ ที่สูงตัวนะครับหรือแข็งค่าขึ้นโดยซ้ำไป วันนี้เงินบาทก็แข็งค่าขึ้น ประมาณ สี่ห้า สตางค์ มาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเก้า โดยประมาณ ตรงนี้ทำให้ราคาทองไทยนั้นก็ ในสองสัปดาห์ก่อนขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย เท่านั้น แล้วก็กลับลงมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ฉะนั้นก็ อยากให้ ลงทุนเพื่อที่จะ ทำกำไร ได้มากๆในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่ง MTS Gold เราพร้อมมีให้นะครับ ท่านสามารถติดต่อกับ Marketing ที่ดูแลท่าน หรือ ถ้าลูกค้าใหม่ก็แนะนำกันมา เปิดบัญชีได้ที่สำนักงานใหญ่ ดี โอ สยามพลาซ่า ท่านมาครั้งเดียวเปิดบัญชีให้เสร็จเลย แล้วก็สามารถซื้อขายได้ภายใน สาม วันทำการ เพราะว่าระบบตรงนี้จะเป็นระบบของ การซื้อขายผ่านระบบต่างประเทศที่ถูกต้องนะครับ ย้ำว่า นักลงทุนหลายคนไปซื้อขายทองคำหรืออัตราแลกเปลี่ยนแบบเก็งกำไรกับบริษัท ต่างๆที่แฝงตัว ตาม Office Tower ซึ่ง บริษัทบากดาวนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เป็นบริษัทที่เถื่อนหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นแค่จดทะเบียนบริษัท เท่านั้นเอง แล้วก็อ้างว่ามี กรรมการผู้จัดการเป็นฝรั่งหรือเป็นไต้หวัน แล้วก็มาเปิดชักชวนให้ ลงทุนแล้วจะกำไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ หลายครั้งก็เสียหายกันไปเยอะ ฉะนั้นก็ย้ำนะครับว่า MTS Gold น่าจะเป็นโบรกเกอร์ไทย รายเดียวหรือรายต้นๆก็แล้วกันเนี่ยที่ทำทุกเรื่องถูกต้องครับ ไม่ว่าจะซื้อขายในรูปของเงินบาท สำหรับราคาทองคำนำเข้ามาให้ท่านได้จริง หรือซื้อขายในรูปของ ยู เอส Dollar Term นะครับ ส่งเงินไปต่างประเทศเพื่อ ลงทุนกับบริษัทสาขาของ MTS Gold ที่ต่างประเทศได้ และเราคือตัวจริงของการลงทุน ที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ สวัสดีครับ หวังใจว่านักลงทุน จะชักชวนเพื่อน ชักชวนคนมาแล้วก็ลงทุนได้ถูกทางสำหรับราคาทองคำตลอดไปนะครับ สวัสดีขอให้โชคดีมีกำไรครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ราคาทองคำในวันนี้ยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ โดยลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ยังคงมีความกังวลและไม่แน่นอนจาก government shutdown ที่ยังคงคลุมเครือนะครับ อย่าลืมนะครับ นักลงทุนสามารถลงทุนทองคำในรูปแบบสกุลเงินดอลลาร์ได้ โดยติดต่อเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ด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  และนี่คือทั้งหมดของ Gold Tonight by MTS Gold ในวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ